มาลุ้นกันเถอะ
<laughs> เรามาลุ้นกันนะว่าพี่โทนี่จะได้ไหม
เดี๋ยวมันจะโดนบอทยิงตายก่อนนะดิก่อนจะได้ป้อมปืน
นะ จะได้ MVP ไหมอีก3ตาเท่านั้นนะฮะอีก3ตา
ประเดี๋ยว
โอเค ทีนี้ตอนนี้เราก็ รอนะฮะรอในการเข้าเกมก่อน
มันน่าจะ มันน่าจะนั่งได้นานกว่านี้เนาะ แค่นี้ก็โอเคเดี๋ยวกดใหม่
มา ไปเลยฮะไปเลยฮะ
อ่า
เย้
GamersGamezone
เอาแล้ว เย้
แลน GGZ
ไปเลยไปเลยไปเลย เอาแล้วนะ เลือกปืนกัน เลือกปืนเอาละ
เอาละครับ
ไปแล้ว
วันนี้เราจะไปไหนดีครับพี่
เราจะไปไหนดีอะ
นี่เนี่ยตรงนี้แหละ
ตรงไหนวะ
ตรงนั่งรถตรง
เนี่ยเราอยู่นี่แหละ
เนี่ยนั่งรถ
ตรงนี้
เนี่ย
เนี่ยที่
แหละตรงนี้แหละตรงนี้
พี่เรานั่งบนรถเนี่ยนั่งบนรถเนี่ย
เออเออเออ
น่าเอาไปเทศ อ่า
เฮ้ย เฮ้ยแม่งโคตรโอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ
วิวดีใช่ไหม
เฮ้ย
วดีจิบหาย
แคปทันแคปทัน
เฮ้ย
วิวดีตายหาแล้ว
เฮ้ยตายหาเลยอ่ะ
ไปแล้ว
อะไรวะเอาไปเอาไป
ไปแล้ว
เอาไปเอาไปเอาไป
โอ้ตายแล้ว
เอาไอ้กู
เฮ้ย โอกลักอยู่ไหนวะโอกลักอยู่ไหนวะเฮ้ยโอกลักโอกลักกูโดนตายอยู่
ออกลักอยู่นี่ อยู่กันอยู่
กูโดนยิงเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เก็บแพ็กเลยเก็บแพ็กเลยพี่ตัวนี้เก็บแพ็กเลย องครักษ์กำลังคุมกันอยู่ครับผมไม่ต้องห่วง
โอเคโอเคเร็วเร็วเร็ว
องครักษ์เขามีแต่อยู่ข้างหน้าฮะ
เร็ว
ผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละองครักษ์มาอยู่ข้างหลัง
เออเออ เออเออ
องครักษ์หลบแล้ว
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
พี่ขอดูดิ
เฮ้ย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 ดีดีดี
องครักษ์
เรามาดูกันแข่งกันนะฮะเขายิงกันนะฮะ
องครักษ์ครับผม องครักษ์ ไอ้ป้อมปืนได้แล้ว
โอเคครับ
ที่ตัวผมล่องหนว่ะ
โอ้
เออ
มาเลย
ไอ้ระเบิด
ตายหาไหมเนี่ย
เฮ้ยโอ้
โดนระเบิดตาย
เฮ้ยตายได้ไง
องครักษ์หนีก่อนแล้ว
โดนแล้ว
เจอระเบิด
โอ้
เออ
องครักษ์หนีเลยอ่ะ
เอ้ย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  ดูดูดู
องครักษ์องครักษ์
เฮ้ยเฮ้ยองครักษ์องครักษ์อย่าให้ตายด้วยอย่าให้ตายด้วยเออเอาไว้เอาไว้ไปไปไป โอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
องครักษ์ องครักษ์ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดน
องครักษ์นะ
กูโดนแล้วกูโดนแล้ว
องครักษ์ตายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 กูดักก่อน เอาแล้วเดินแล้วเดินแล้ว
องครักษ์
องครักษ์องครักษ์องครักษ์เฮ้ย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  เฮ้ย
เออหมดเลย
เรามาดูกันนะว่ารอบนี้จะตายหรือเปล่า
องครักษ์ไม่รอดใจแล้ว
เอาละเอาละเอ้ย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 กูเดินเอ้ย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 
องครักษ์
โอ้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 เอ้ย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  เอ้ย เออ
องครักษ์ครับผม
เอาละเอาละ
เออ ตาย
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
พี่แจ็ค มันมาอยู่ที่พวกผมเต็มเลยพี่แจ็ค
กูโดน กูโดนกูโดนกูโดน
มันมาเต็มเลย
เออพี่กำลังวิ่งเข้าไป
กูโดนอยู่กูโดนอยู่โอ้โห
ตาย
ตายหายแล้ว จะตายเลย
ออกรัก
เย้ เย้
ไอโดนไอโดน ไอโดน
เย้
เฮ้ย
เย้
กำลังนั่งเลย
ครับ